Good morning. Good morning everyone. สวัสดียามเช้านะคะ คุณครูน้ำใจนะคะ เช้านี้อากาศค่อนข้างดีค่ะ สดชื่นนะคะ เสียงนกร้อง เสียงเครื่องบิน ดอกไม้สวยๆนะคะ ดูแล้วก็มีความสุข เช้านี้คุณครูจะพามาดูกล้วยไม้ค่ะ กล้วยไม้นะคะ คุณครูได้สั่งซื้อกล้วยไม้มาลงใหม่อีก3กอนะคะ ที่เห็นชัดที่สุดในจอวิดีโอนี้นะคะ ก็คงจะไม่พ้นต้นอะไรเอ่ย ถ้าใครติดตามดูวิดีโอของครูนะคะ ดูคลิปของครู จะเห็นว่ามีอะไรแปลกใหม่ เพิ่มมาดอกใหญ่ๆ <laughs> เห็นแล้วใช่ไหม ใช่ไหมคะ พามาดูเลย ใกล้ๆ นี่ไงคะ แคทลียา เหลืองแดง แคทลียาปากแดง เพิ่งเดินทางมาถึงบ้านครูเมื่อกลางวัน เมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ พอมาถึงครูก็รีบเปิดกล่องแกะกล่องดูความเรียบร้อยนะคะ น้องที่เขาส่งมาน้องจิตรพร มาจากสวนน้องจิตรพรนะคะ น้องเขาบอกว่าอาจจะมีการหัก <laughs> ถ้าทำใจได้ก็รับนะคะ ก็บอกได้รับ เห็นแค่ดอกก็หลงไหลแล้ว ยังไงฉันก็ต้องรับนะคะ หักหรือไม่หักฉันก็ต้องรับ เพราะมันชอบอะชอบแล้วอะนะคะ แล้วก็บอกน้องเขา เขาหลุดจองนะคะ หลุด F ครูก็เลย F ต่อ คือลั่นวาจาไว้แล้วว่า ถ้าหลุด F เมื่อไหร่ คุณน้ำใจ ก็จะรับนะคะ และน้องเขาก็ไลฟ์สด ครูก็บอกงั้นครูรับ น้องก็คิด100 เดียวละค่ะกอนี้ได้2ดอก ได้ชมความงามสัก1สัปดาห์ครูก็พอใจแล้ว สวยจริงๆนะคะ ดูปากสีแดงเขาสิ เป็นกำมะหยี่เลยกำมะหยี่สีแดงเลย ขอสัมผัสหน่อยนะคะ เป็นกำมะหยี่สีแดงสวย กลีบใบสีเหลืองนะคะ ดมดูก็หอมนะคะ หอมอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวขอดมอีกครั้งหนึ่งชื่นใจ หอมอ่อนๆชื่นใจ นะคะ อีกกอหนึ่งค่ะ อีกกอหนึ่ง กอนี้ไม่ใช่นะคะ กอนี้ ดอกที่เคยถ่ายทำไว้ โรยไปแล้ว หล่นไปแล้วนะคะอันนี้ที่ว่าตูมแล้วเขาก็บาน แล้วคุณครูบอกว่า เดี๋ยวคอยดูเขาบานเต็มที่ สีเขาก็จะสวย สวยเหมือนดอกที่โรยไปนะคะ พอดีก็หันหน้า <coughs> เข้ากำแพง คุณครูจับ ถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งดูความสวยนะคะ ต้นนี้ ก็คนละเจ้ากับน้องจิตรพร นะคะ ส่วนแคทริยาที่ให้ดูนี่เขาชื่อว่า ต้นนี้เหลืองปากแดงค่ะ สวยแต่ชื่อ ธรรมดามากเลยเนาะเหลืองปากแดง <laughs> บางต้นนี้เขาชื่อ สวยเพราะพริ้งใช่ อันนี้ไม่มีชื่อ อันนี้มีชื่อค่ะนี่ค่ะมาใหม่แต่คุณครูเคยซื้อ มาลงที่สวนนี้แล้วนะคะ ซื้อมาลงแล้วครั้งหนึ่ง แล้วดอกเขาก็โรยไปคุณครูก็คิดถึงเขาเนาะ ก็เลยสั่งซื้อมาใหม่ค่ะ กอนี้ค่ะสั่งซื้อมาใหม่ ปากเขาก็สวยนะออกชมพูแดง ปากออกชมพูแดงสวยเชียกลีบสี น้ำส้ม น้ำตาลอมส้มเนาะ ช่อนี้ให้เยอะเลย ช่อนี้ให้เยอะเลยชื่อว่า อะไรนะ เขาก็เขียนว่าลูกต้นแดง <laughs> ชื่อเชยอีกแล้ว ลูกต้นแดง น่าจะชื่อ เพราะเหมือนกับ ช่อดอกเขาเนาะ ลูกต้นแดง ไม่เป็นไร จำง่ายดีลูกต้นแดง นะคะ ออกดอกสะพรั่งเลย นี่ก็เหลืองแดง เหลืองปากแดงแคทริยา มาต้นนี้ค่ะ เคยถ่ายทำให้ดูแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะ ช้างค่ะ ช้างช้างช้าง หนูเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างอมส้มนี่ค่ะ น้ำตาลอมส้ม สวยจังเลย ช่อตูม คลิปที่แล้วช่อตูมใช่ไหมคะ บัดนี้ ดอกบานแล้วค่ะ บานหมดเลย บานเต็มเลยค่ะ สวยจังเลย นะคะ ส่วนช่อตูมเล็กๆ ก็เริ่มจะพองบานแล้วค่ะ ใกล้ละใกล้ละ ใกล้จะได้สองช่อบานๆดูแล้วก็มีความสุข ถัดมาก็เป็น ฮาวายสตาร์นะคะ ฮาวายสตาร์ก็สวยอยู่ยงคงกระพันดี แต่ช่อนี้นานมากกำลังจะโรยแล้ว กำลังจะโรยหนึ่งดอกแล้ว ดอกนี้กำลังจะโรยนะคะใกล้ละ แต่ดอกอื่นก็ยังสดใสอยู่เลย ที่ได้มานี่หอมทุกต้นเลยนะคะ นะคะ ช้างก็หอม ช้างเล็กนี่ค่ะ หอม เนี่ยมายืนใกล้ๆนี่หอมหอมสดชื่นมีความสุขจังเลย แล้วก็ได้ต้นใหม่มา อันนี้ก็ต้นใหม่ นะคะ น้องก็บอกว่าหอมกลางคืน แต่กลางคืนครูก็ไม่กล้าลงมาหรอกค่ะ <laughs> กลัว นะคะ ก็มาหอมตอนเช้ามืด ก็ยังหอมอยู่นะคะ Green Bird นะคะ ชื่อว่า Green Bird นะ ชื่อซะออกเป็นฝรั่งเลยนะคะ หน้าตาเขา ก็ไม่ค่อยสวยงามมากนะคะ แต่ว่าหอม นะคะ ปากเขาจะลักษณะ การกัดสีเขาคล้ายๆกับ ฮาวายสตาร์นะคะ เนี่ย ดูการกัดสีที่ปากนะคะ ที่ปากของเขา เขาเรียกว่าปากเหรอ <laughs> คุณครูก็เรียกตามเขานะคะ ตรงนี้ค่ะ กลีบดอกข้างในนะคะ กลีบดอกในสุด เห็นไหมคะเขาจะมีจุดเป็นสีม่วงๆเนาะ จุดเป็นสีม่วงๆสีม่วงๆนะคะ Green Bird ก็เป็นจุดสีม่วงๆเหมือนกัน นะคะ เยอะแล้วของครู สะสมไว้เยอะแล้ว Green Bird คุณครูได้มา2ต้นแล้วนะ อยู่ข้างล่างต้นหนึ่ง แอบส่องดูสิ นี่ค่ะ อยู่ข้างในเลย นี่ค่ะ นี่ ครูซื้อมารุ่นแรก และดอกก็โรยไปแล้วนะคะ ดอกโรยไปแล้ว แล้วครูก็สั่งซื้อมาใหม่ เพราะเห็นว่าถูกดี นะคะ กระถางนี้ 80 บาท น้องเขาขาย 80 บาท ก็เลยเอาค่ะ เที่ยวนี้ก็จัดไป 3 กอ นะคะ 3 กอ นี่แหละค่ะ กรีนเบิร์ด 1 แล้วก็ แคทริยา แคทริยา แคทริยาปากแดงนี่แหละค่ะ 2 แล้วก็ อะไรล่ะ นี่แหละค่ะ ช่อนี้ก็หอมมาก ขนาดชื่อเขาเชยๆนะ คุณครูก็ยัง <laughs> ลูกต้นแดง <laughs> ยังจำไม่ได้ เขาต้องมีชื่อเพราะกว่านี้อ่ะ ครูว่านะ ลูกต้นแดง โอ้ยถ่ายแล้วขึ้นกล้องจังเลยอ่ะ เออ จริงๆด้วย ป้าสุอินดี้อ่ะ ช่องของป้าสุเนี่ย เขาก็ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการถ่ายภาพเนาะ ครูน้ำใจก็ไม่เป็นหรอก แต่ก็ชอบถ่ายไปอย่างนั้นแหละ ชอบถ่ายเก็บ ภาพต่างๆไว้ นะคะ ป้าสุแกบอกว่าให้ถ่ายตอนเช้านะ เนี่ย แล้วภาพออกมาแสงมันจะพอดีสวย เราไม่ต้องปรับอะไรเลย ครูน้ำใจก็ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะคะ ถ่ายสดๆเลยเนี่ยค่ะ เนี่ย แล้วมันออกมาสวยนะ สวยกระจ่างใสใช่ กล้องครูก็ไม่ใช่ดีอะไรหรอกค่ะ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไร ถ้าได้กล้องดีๆมานะ โอ้โห จะสวยงามกว่านี้แน่นอน เก็บตังค่ะ เก็บตัง ชอบถ่ายภาพ ชอบเก็บสะสมภาพ กล้วยไม้แล้วต้องเก็บตังค์ซื้อกล้องอีกแล้ว โอ้โห สวยจริงๆ นี่แหละค่ะ ความสวยงาม เราไม่ควรจะเก็บไว้ อยู่กับตัวเนาะ เราก็เอามาฝากเพื่อนๆดู นะคะ ฝากเพื่อนๆดู ช่วยกันดูนะคะ ใครไม่ได้ปลูก ก็ชม ในคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆ หรือแม้กระทั่งคนที่เขาทำขายนะคะ เขาก็ถ่ายภาพมา เราก็ดูไป นะคะ ใครที่มีพื้นที่เล็กน้อยแบบคุณน้ำใจเนี่ย ก็เรียนเชิญนะคะ ซื้อมาเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายตังค์ ความสุข นะคะ มันคุ้มจริงๆนะ กับสุขภาพจิตของเรา นะมันคุ้มจริงๆไม่ต้องเสียดายตังค่ะ ไม่แพงค่ะ100 กว่าบาท บางกอไม่ถึง100แต่ค่าส่งไปรษณีย์ไทย ก็แพงหน่อยค่ะ <laughs> 70-80 ต่อกล่องนะคะต่อ1กล่องนะคะ มีความสุขจริงๆ ครูจะเก็บภาพหมดไหมเนี่ย โอ้ยหมดพอดีเลย ครูมาแขวนไว้ เรียงตามลำดับเลย นะคะ ก็โอเคค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ เช้าวันอาทิตย์ที่ 21 มกราคมนะคะ ปี 67 ขอให้เพื่อนๆ ผู้ชมทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุข นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่แวะมาชมนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย see you next time ค่ะ